เมนูขนมจีบปูอัดยัดไส้นะครับไส้ทะลักเลยครับเพื่อนๆน่ารับประทานมากเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับหมักหมูเด้งนะครับเพื่อนำไปทำไส้ขนมจีบใส่สามเกลือลงไป และตามด้วยผงปรุงรสนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกลือครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ มันแข็งนะครับเพิ่มความกรุบๆให้กับขนมจีบนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยแป้งมันนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้เครื่องปรุงซึมเข้าสู่หมูเด้งนะครับ เราก็จะหมักไส้และพักไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ครบสามสิบนาทีครับห่อเกี๊ยวได้เลย นำเกี๊ยวชุบน้ำนะครับก่อนจะห่อ นำปูอัดลงไปวางทาบกับแผ่นเกี๊ยวนะครับแล้วทาด้วย เนื้อหมูเด้งที่เราหมักไว้นะครับ แล้วก็ทำการห่อนะครับ เกี๊ยวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ หน้าตาที่ห่อเสร็จก็เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวนำไปนึ่งกันครับสักสิบห้านาทีนะครับ ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ นะครับเราก็ตั้งน้ำร้อนไว้นะครับเพื่อนำมานึ่งอ่ะสิบห้านาทีแล้วเจอกันครับเพื่อนๆผ่านไปสิบนาทีหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆขนมจีบปูอัดนะครับ เดี๋ยวไปลงจานกันได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเมนูขนมจีบปูอัดยัดไส้นะครับไส้ทะลักเลยครับเพื่อนๆน่ารับประทานมากเลยครับ มาชิมกัน อืมร้อนๆเลย จิ้มน้ำจิ้มหน่อย อืมยั่วๆครับเพื่อนๆ อือหือ อร่อยมากครับเพื่อนๆอร่อยติดหนวดจริงๆเมนูนี้อือหือ สุดยอด